สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ก็ บ่าวพอเพียงมาพามา อยู่ตลาดนัดบ้าน หนองขาม ตำบลหนองขาม อำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมินะครับเป็นตลาดนัดของพ่อกำนันแสงทองครับตลาดนัดที่นี่เปิดทุกวันจันทร์กับวันพฤหัสครับ เป็นตลาดนัดแห่งใหม่นะครับ เนี่ยครับพามาเบิ้งวันนี้ครับมื้อนี้ฝนมาตกครับมาตกตลาดแห่งอยู่ครับ นี่ พื้นที่แห่งอยู่ผมจะเศร้าอยู่ในห้อยนั้นเข้ามา
โมโมกันก้อนเจ้าเนาะ
เอา เนี่ยครับ ตั้งอยู่ถนนชัยภูมิเอ้ยคอนสวรรค์ลาดใหญ่แล้วพี่น้องเด้อนี่ห่างจากลาดใหญ่มาบ่หลายดอกครับประมาณจากห้าหกโลนี่แหละครับ ในห้อยกำลังเข้ามาอยู่ ไปพายเบื้องข้างในนะครับว่าราคาเป็นยังไง พอสิได้ยังมา ได้ยังมาคุณเนี่ย
บ่ได้มาครับ
มาหาซื้อ
มาซื้อมาซื้อ
อยู่บ้านมีหลายมังงว
<laughs> บ้านหลายอยู่
เออมีงองามเดีย
บ่แต่ว่าเนี่ย
เอาสายเลือดอยู่นี่งามไปใส่เบิด
ว่างามเลิกแล้ว
เอา เอาเอาเอาครับครับเอาตามถนัด
ว่างามขายไม่ได้
อืม อันนี้ของผู้ใดเนาะนี่เนาะ ให้ต้นของอะไรเฮ้ยเนี่ยแต่ของเพิ่นน่ะ
ผมซื้อเพิ่นว่าหั่น
ทงโตเดีย
ครับ
เอาให้ต้นซื้อแล้วเดียเอาให้ต้นเอาให้ต้นสวัสดีครับผม
ครับ
พ่อกันอยู่ตลาดนัดบ้านขบ้านหนองขามตลาดตลาดแห่งไม้เนาะ
ครับ
ตลาดนัดกำนันแสงทองเออเอา เปิดตรงไหนเนี่ยเอา ตัวผู้
ครับคู่นี้ว่า เศร้าแปดครับ
ยกคู่ตัวละหมื่นสี่พันเนาะอืมเนี่ย ประมาณเดีย มีตัวใหญ่ตัวนึงตัวนี้เนาะ โอ้ หนาตึบๆเลย ตัวไปสาวแปดครับตัวละหมื่นสี่แล้วขายยกคู่เนาะให้ต้นเนาะ
แม่นครับ
ลดได้ลดได้อีกบ่เนี่ย
ลดได้นิดหน้อยครับ
ลดได้นิดหน่อยเนาะ โอ้หนาดีเว้ยเอาให้ต้นเนาะบอกเบอร์ได้ไหมไอ้ถ่ายละเอียดให้ไหม
ศูนย์หกสองครับ
ศูนย์หกสอง
สามเก้าแปด
สามเก้าแปด
แปดเจ็ดสามหกครับ
แปดเจ็ดสามหกให้ต้นเนาะเอาเบิ้งได้ครับเนี่ย ห้องไว้เราขายยกคู่เลยนี่สองหมื่นแปดพัน พาพี่น้องมาเบิ้งอยู่ตลาดนัดบ้านหนองขามบ้านกำนันกำนันแสงทองพี่น้องตลาดแห่งไม้ มื้อนี้เป็นครั้งที่สองครับวันพฤหัส ครับเราจะเปิดวันจันทร์กับวันพฤหัสครับผม พี่น้องอยู่ใกล้ๆก็มาเลือกซื้อเลือกหาได้นะครับเด้อพี่น้องวันจันทร์กับเปิดสองมองมักมองไหนก็ไว้มองนั่นครับหรือมาจากสองมองก็ได้ครับพี่น้อง เป็นทางเลือกครับผม จะได้ไม่ต้องเสียเวลามาสองมองรวด สายเนื้อ สายบามั่นครับสายบามั่นสายขุนครับสายขุน เอาตัวหาเราแล้วครับเด้อของไอ้ต้นครับ ครับ พี่น้อยอยากก็เหรอ
ห้อยจันครับ
น้อยจันทร์มาจากไหนเนี่ย
เพื่อคงครับ
ผู้คงออกจากว่าจากโมง
สี่ห้า
<laughs> เอาโอเคมาอีกตัววันเนี่ย
มาสี่ครับ
สายงาม
หัวงามครับ
เออเอาตัวนี้ก่อนเลยเนี่ย
อืมครับมีแม่ลูก ห้า
เป็นแม่ลูก
ห้าหมื่นลูกงามแฟะ
โอ้แม่ลูกลูกตัวไหน
อยู่ตัวนี้นะ
ตัวเมียตัวผู้
ตัวเมีย
ตัวเมียโอ้ลูกตัวไหนนี่เหรอ
ฮะ
ลูกตัวไหนลูกพ่อเขาอะ
ฉันไม่ลืมดูใบ
อืมอันนี้เป็นเป็นลูกแรกเนี่ย
มีใบมี ลูกสอง
เออ
แม่มันเอฟ ลูก
แม่เอฟ
มันจ้ะ
อืมห้าหมื่นเนี่ย
ห้าหมื่น
อืมตัวนี้เด็กคู่นี้เด็ก
คู่นี้ยี่ห้า
สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้า
ลูกตัวผู้ลูกตัวเมีย
ลูกตัวผู้ลูกผู้งัวลูกเล็ก
ลูกตัวผู้ แม่ลูกแรกคือกันเนาะ
จ้ะ
เอาบอกเบอร์เนี่ย
ศูนย์แปดแปด
เอาศูนย์แปดแปด
สามสี่เก้า
สามสี่เก้า
หกเจ็ดหกห้า
หกเจ็ดหกห้าครับผมได้ห้อย
ครับ จัน
ห้อยจันเนาะเอา
เพื่อคงอ่ะ
ครับเบิ่งรายละเอียดครับที่นี่ ตัวนี้เปิดไว้ห้าหมื่นเนาะ
ครับผม
อืมครับ
แม่ลูกแม่ลูก
แม่ลูกแม่ลูกครับงาม
งัวลูกสอง
ๆงอลูกสอง
มีใบเอฟห้องนะ
มีใบมีใบน้ำเนาะ
จ้ะ
ครับผม มันมัน
งัวมายกฟาร์มมาเลย
อืม
ยกคอก
ลูกฟาร์มหมดเลยเอาบังตัวนี้ สาว ลูกสาวบังลูกอะทำเขาเรียบร้อยแล้วตัวนอนนี่เนาะทั้งสองทั้งแม่ทั้งลูกเลย
เรียบร้อยจ้ะเรียบร้อยจ้ะ
อืม อืม
ยังกินนมอยู่
เป็นทางหน้าด้วย
งามจ้ะ
นี่แม่ลูกนี่สองหมื่นห้าตัวนี้จ้ะ
แม่ลูกงัวลูกแรก
อืมนี่แม่ลูกแรกเหมือนกัน
อันนั้นงัวลูกสองนี่
ลูกตัวผู้ตัวนี้สองหมื่นห้า
จ้าลูกตัวผู้อันนี้ลูกงาม
อืม
อืม
สองหมื่นห้าตัวนี้นี่แม่เขาครับ
อืม
อันนี้ตัวหลังนี่ลูกแม่ลูกนี่ไว้ห้าหมื่น
ครับผม
หาตึกเลย
งัวสายเลือดครับ
เออมาใส่เลือดแม่ก็สูงร้อยร้อยเท่าไรนี่เหรอได้
ร้อยสี่สิบกว่า
ได้อยู่เนาะ
จ้ะ
ครับ
ร้อยสี่สิบกว่ามห้าสิบน่ะ
อืมเอาเดี๋ยว อืมครับเนี่ยท้ายข้างบนด้วยครับ คู่นี้ห้าหมื่นแม่ลูกลูกตัวเมียนะครับคู่เนี่ยครับแดงๆเนี่ยครับ นี่หัวโล้นทั้งคู่ คู่นี้แม่ลูกลูกตัวผู้หลังครับสองหมื่นห้าลองเอาไว้ ต่อเอาเด้อครับเด้อเนี่ยของให้จานคน นั่นแหละเนาะ นี่
ผมนี่รับประกันทุกอย่าง
รับประกันทุกอย่างตอนนี้ไม่มี
ปลาทุกปลาถอนมาลงมาลุก
ครับตัวน้ำเลี้ยงนิดนึงเนาะลูกกินนม
จ้ะ กินนมลูกตัว
เอาขอบคุณครับหอยครับ นี่เนี่ยเอานี่ครับลูกเขา เบิ่งน้ำไต้ด้วยนี่ครับพวก น้ำไต้นะเอาหยอกก็พี่เนาะ
แข้งขาใหญ่นะ
อืม
แต่ก่อนหลายหมื่น
โอ้ย
ตัวเดียวก็ไม่ได้ง้อน้อยแต่ก่อน
นั่นเด็ก คู่นี้มันจะได้อะไรเราห้าหมื่นเนาะ
บ่ได้หรอ แสนกว่าจ้ะ
แต่ก่อนนะนั่นเด็ก
แต่แม่มันก็ราคาแสน
อืม ช่วงนี้ก็ถ้ามีเงินก็ตาเก็บเลี้ยงเนาะ
อืม
เก็บเลี้ยงพันธุ์ดีๆเอาไว้
มีใบเอฟผมหัวเอฟ
อืม
มีใบทุกอย่างลูกมันก็มีใบแต่ฉันลืมดูใบ
อืม
หลายตัวเว้ยงัว
มันเบียดกันเลย
มันเบียดกัน
นี่แหละมันเห็นมาชัด
งัวมันยกคอกมัน
เอา
ใช่ใช่
จากได้รายละเอียดก็โทรหาเราแล้วครับเด้อให้เรา
จ้ะ
ถ้าลงลงคอกลงเล่าแล้วก็
อืม
ให้เราถ่ายดูทางไลน์ทางนั้นอีกทีนึงก็ได้เนาะเอาพี่เนาะเอาครับผมขอบคุณครับ แห่งตลาดแห่งไม้เพิ่นมีบรรยากาศย่างลูกชิ้นพร้อมเลยนี่คุณคุณคุณพี่สวัสดีครับผมคุณแม่เนาะย่างลูกชิ้นที่เนี่ยใส่กรอกเนาะไม่เท่าไรครับเนี่ย
ไม่ละสิบบาทค่ะ
ไม่สิบบาทลูกชิ้นเดียว
ลูกชิ้นไม่ละห้าไม่ละสิบค่ะ
เออเนี่ยครับในห้อยขันหิวเข่าก็มาเด้อครับเด้อเนี่ย อันนี้เด้อครับเนี่ยจักบาทเนี่ย
สิบบาทจ้า
ข้าวจี้อ่ะ
จ้า
ข้าวจี้บวกกับ
บวกปลาเด็กบอง
ปลาบองเออ
ปลาร้าบองก็
ครับมาคอนมาคอนสวรรค์นี่ต้องกินข้าวจี้นะครับได้แซ่บๆผมมากินประจำสิบบาทเนาะ
ก็คิด จ้า
ทาไข่ไข่แท้ๆเนี่ยบ่เนี่ย นี่ได้ไข่แท้ๆเนี่ยเปลือกมันนะ <laughs> เออครับครับเอาห่อนอุ่นๆเนาะ
ไข่เป็ดแท้ๆจ้า
แต่แซ่บเอาขอบคุณครับผม
จ้า
ครับพี่น้องอยู่ใกล้ๆบ้านกันนี่ครับจูงมาขายครับเบิ้งดูเนี่ยกำลังเข้าตลาดเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ทำมือทำมือ
อันเพิ่นว่าราคายกอยู่เนี่ยนะ
นี่นะ ขนาดขนาดจูงเขามาขายกับหอมลงคง <laughs> ขึ้นละเอาเอาเอา เราจูงมาบดฟางพี่น้องเอาบรรยากาศเด้อ นี่ไปไปยายจอย นี่
บักหูตอนรับตอนราคายกอยู่น่ะ
นี่นี่
แป๊บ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 นึง
เอาเอากำลังต่อกันกำลังต่อกัน
มันก็เถินจิตเดี๋ยวนี้ แม่นผูแม่นแม่เดี๋ยวนี้
เพิ่นจูงมาขายครับเนี่ยจูงมาได้บ้านพุ่นล่ะครับอยู่ใกล้ๆ <laughs> เราเมื่อยเราจูงมามา <laughs> เออเอาบรรยากาศครับพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศได้พี่น้องเด้อเนี่ย อีแม่เราจูงมามาขายเราจูงมาฟาร์มหนึงเลยเถอะว่า
เอาอีกมันคือว่าไม่หัวก้อนหัวซอยกู
เอามาไล่ใส่มาใส่เราเนี่ย มาลูกว่า
ไหล
เขาไม่ได้ขายกันเลยน้ำให้น้าเนี่ยแหละเอา เออเอาบรรยากาศครับเอาจูงงัวมาขายในตลาด <laughs> เออเอาเอาซอยกันซอยกันครับครับบรรยากาศครับบรรยากาศ นี่นี่ เออ จูงงัวมาขายอยู่ตลาดครับ เอาเบิ่งบรรยากาศครับ เนี่ยกำลังต่อกันอยู่ ต่อยกฝูง
เจ็ดร้อยเอาเจ็ดร้อยลุกมาสามร้อย
เอาบรรยากาศงัวกินหญ้าน้ำพี่น้อง
เอายายจอย
ถึงขายถึงเลี้ยง
ขาดที่ดีเลย ต่อให้ดีเจ้าก็เป็นนักสั้นเนาะ
สั้นเนาะ
เอาเนี่ยฟังบรรยากาศ
บ่แม่นมันขาดเอา
สาม
คุณแม่มาต่อกัน
ขาดเอามันขาดคอยให้เจ้าสี่พันเหนียว
ขาดมันก็บ่มันบ่ตายดอกบ่คือใจขาดดอก
ตกต้นไม้เดียวกูล่ะกูจะกินน่ะ
จะไปอ้างผู้อยู่บ้านเขาบ่มาหานำดอก
อีล้นจากวัดนะอีแดงน่ะ
นี่ถือกลัว
พ่อกับคุณแม่แม่สวัสดีครับผม
จ้าสวัสดีค่ะ
คุณแม่ยังก่อนเหรอ คุณแม่จ่อย
แม่จ่อย
เมื่อกี้จูงมามาเป็นฝูง
แม่น
ได้ขายจากตัวแล้วแม่
ได้ขายแม่ลูกแล้วค่ะ
โอ้หมานตัวสันนะ
จ้า
เอามีจะเอามาจากตัวมือเนี่ย
เอามา สี่ห้าหกตัวค่ะมาหก
จูงมาเมื่อกี้เนี่ยเออขายไปแล้วแม่ลูกวันนี้เหลือเท่านี้
จ้าจุงมา จ้า ยังเท่านี้ค่ะ
เอาเหลืออันใดแม่มาเบิ้ง อันนี้เขาว่าเป็นเราเป็นกระเทยที่น่ะ
เขาว่ากระเทยมาใส่ <laughs> บ่กระเทยดอก
เอามาใกล้ๆเนี่ยหน้าตาเราอันเป็นตาฮักเนาะ
จ้าบ่กระเทยดอก
ตัวใดนี่แม่เผื่อมาใส่ใดนี่นางเนี่ย
เปิดไว้สิบ เปิดไว้สิบสอง
หมื่นสองพันตัวผู้ตัวเนี่ย
ตัวผู้ค่ะตัวผู้
<laughs> เอานี่เด้แม่ลูกนี่เด้
ตัวนี้สองหมื่นหกค่ะ
แม่ลูกเตี้ยอันนางคุณนายคุณได้ใส่หูคุณเด้
จ้าแม่ลูก นางสายหูนั่น
โอ้ ลูกกันยังก็
จะ ลูกโฮโต้ค่ะ
โอ้เนี่ยบอกหูคุณไหม
ลูกโฮโต้แมนลูกโฮ
โอ้เตี้ยวยาวๆคุณล่ะเอาเอาราคาเท่าไหร่
จ้าหู ราคาสิบห้าค่ะ
โอ้หมื่นห้าพันเอาแม่บอกเบอร์เนี่ยเอา
จ้า อ้าวศูนย์แปดสี่
ครับ
แปดสองหก
ครับ
เจ็ดสี่ศูนย์ห้า
ครับ
จ้าคัน
แม่จอยเนาะ
จ้าเจ๊จ่อยอยู่ดงด้วยเลยค่ะจูงม้าจูงม้า
ครับ เมื่อกี้จะจูงมา
จ้าจูงมา
บ่มีเสียค่าน้ำมัน
บ่ได้เสียค่าน้ำมัน
ได้กำไรพร้อมว้ายนี่แหละครับเอาเอาหวานหวานครับขอบคุณครับแม่ครับ
จ้า จ้าจ้า
นี่นี่เห็นบ่เอาเบิ่งนี่ลูกโฮโต้ท่านเราว่า
ลูกโฮโต้ค่ะ
อืมครับ เป็นแม่ลูกลูกตัวลูกตัวไหนเหรอ
หมื่นหก ลูกตัวผู้
ลูกตัวผู้เอาครับนี่เราห้องไว้นะครับเด้อนี่
จ้าลูก
เอาตัวนี้ของเรานี่
หูตัวเนี่ยหูค่ะ
นี่หูดีเนาะเอา
จ้า จูงพามูมา
พาหมูมาออกมันลุ่มลุ่มมาเบิดที
จ้าลืมลืมมา
เอาครับ ครับมื้อนี้ก็ที่ขอจบคลิปตลาดนัดบ้าน
น้องขาม
หนองขามของกำนันแสงทองไว้สำนีเนาะแม่จอยเนาะ
จ้า
แม่จอยมาซื้อนัดนี่เนี่ย
มาสุนัขค่ะ
เอออยู่ใกล้ๆบ้านอยู่ใกล้ๆนี่เตี้ยเอาเนี่ย
จ้าบ้านอยู่ไกลค่ะ
จูงไปขายเองเนาะ
จ้าจูงมาขาย
คันมูนี่ก็จะเอาเลี้ยงน้ำมูนี่แหละบ่เตี้ยตอนแรก
จ้าเรียกน้ำมูนี่แหละ
ตอนแรกเขากลับไปเอาครับผมครับสวัสดีครับแม่จอยครับมา
จ้าจ้า จ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับมื้อนี้ก็ขอจบคลิปไว้สำนีเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ